สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้พบกับคลิป random นะคะในหัวข้อการงานการเงินของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะวีจับพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอ random ในวันนี้แล้วค่ะ พลังงานแรกนะคะเป็นพลังงานของคนที่คุณเป็นที่รักนะคะเป็นที่รักให้กับทุกๆคน หรือว่าคุณเป็นที่รักให้กับตัวเอง เป็นคนที่มี คำพูดดีๆให้กับผู้อื่น มีกำลังใจที่ดีให้กับผู้อื่น เป็นคนที่ส่งเสริมผู้อื่น boost นะคะ energy ผู้อื่นเสมอนะคะ แล้วก็คุณก็เป็นคนที่มี inspiration มีการคำพูดที่โน้มน้าวให้ผู้คนมีการใช้ชีวิตแบบ ให้เชื่อในสิ่งที่ดีอ่ะ เพราะว่าคุณเชื่อว่าสิ่งที่ดีจะเกิดขึ้นกับคุณนะ เป็นพลังงานของคนที่ทำมวลพลังงานกับตัวเอง จึงทำพลังงานกับผู้อื่นได้ เหมือนคุณเข้าใจว่ามนุษย์ต้องการอะไร คุณก็เลยสามารถที่จะ เพราะว่าคุณเป็นมนุษย์ คุณจึงที่จะสามารถสื่อสาร แล้วคุณก็สามารถที่จะเข้าถึงผู้อื่นได้ง่าย เพียงแค่คุณเข้าถึงตัวเองนะคะ เป็นพลังงานคนที่กลับมาที่ตนนะคะ แล้วก็นำตัวเองจึงเป็นการนำผู้อื่นโดยสัญชาตญาณอยู่แล้วนะ คุณเป็นคนที่ไม่อยากเห็นตัวเองเจ็บ คุณก็เลยจะไม่สร้างความเจ็บให้กับผู้อื่นนะ เป็นพลังงานของคนที่มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นสูงนะ และไม่รู้ว่าถ้าพลังงานของคุณเป็นแบบนี้ มาดูการงานการเงินของคุณว่าจะเป็นอย่างไรนะ พลังงานแรก Temperance ขอกระดิ่งหน่อยได้ไหม กำลังมีการเปลี่ยนแปลงในด้านการงานการเงินของคนที่ผ่านมาเจอแรนดอมในวันนี้ค่ะ มีการปรับสับพลังงานหรือคุณได้เปลี่ยนวิถีการใช้ชีวิตหรือเปลี่ยนแนวอะไรบางอย่างนะในจิตวิญญาณของคุณ คุณมีความเชื่อ หรือคุณอาจจะสร้างมวลพลังงานของการดำเนินชีวิตเกิด บนความเป็นจริง พอคุณเข้าใจความเป็นจริงของชีวิตแล้ว คุณก็จะสามารถที่จะทำธุรกิจ หรือคุณสามารถที่จะขับเคลื่อนการเงินการงานของคุณไปในรูปแบบที่ชอบทำได้ นะและพลังงานที่2พลังงานของ7ไม้เท้าค่ะ หลังจากที่คุณได้สู้ทางด้านจิตวิญญาณ สู้ทางด้านจิตใจ และตอนนี้คุณกำลังนำกายภาพของคุณตามจิตใจและจิตวิญญาณของคุณไปค่ะ เป็นการสร้างฐานของการงาน ที่นำมาด้วยการเงิน คุณเข้าใจว่าเงินมาจากผู้คน เงินมาจาก การใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งนั่นคือการทำงาน เพราะฉะนั้นการที่คุณได้พบกับผู้คนอ่ะ คุณรู้ว่าทุกคนมีคุณค่าในตัวเอง เพราะตัวของคุณก็ถือว่าเป็นสินทรัพย์เหมือนกัน เป็นพลังงานคนที่รู้คุณค่าของมนุษย์ จึงสามารถที่จะสร้างคุณค่าและใช้คุณค่าของมนุษย์ไปในทางที่เกิดผล มีการทำงานกับจิตวิญญาณของตัวเอง จึงเข้าใจการทำงานกับผู้อื่นอย่างแท้จริง และเพจออฟวานค่ะ กำลังจะเกิดการสร้างการงานการเงินในรูปแบบที่ เหมือนเป็นความมั่นคง เป็นการเงินยิ้มนะคะ การงานการเงินของคุณกำลังเข้าสู่ ความเรียบง่ายและเพราะว่ามันเข้าสู่เหมือนติดกระดุมเม็ดแรกถูกต้อง มันไม่ใช่เพราะเรียบง่ายเพราะโชคชะตา แต่มันคือการสร้างโชคชะตาให้กับตัวเอง เมื่อคุณอยากจะเป็นคนที่มีการงานการเงินที่ไม่ติดขัด เพราะฉะนั้นชีวิตของคุณหรือแนวความคิดของคุณต้องไม่ติดขัด ทุกอย่างมันจะต้องง่ายจากจิตวิญญาณและง่ายในด้านของ ถ้าสมมติว่ามันเป็นด้านของการที่ต้องฝึกบังคับตน คุณต้องฝึก แต่ถ้าบางอย่างที่คุณไม่ต้องฝึกแล้วปล่อยขึ้นคุณเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ว่าสามารถใช้พลังงานไหนในการขับเคลื่อนจิตวิญญาณและ นำมาซึ่งการงานการเงินที่แท้จริงได้นะเป็นคนที่มีสินเป็นคนที่แบบเหมือนร่ำรวยตั้งแต่จิตวิญญาณเลยอะนะตั้งแต่เด็กด้วยนะคุณเป็นคนที่หาเงินเก่งนะคะเนี่ยเป็นพลังงานคนที่เพราะว่าพลังงานคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเพราะฉะนั้นคุณสามารถทำทุกสิ่งอย่างเพื่อให้ได้สิ่งที่ดีรวมถึงเงินที่ดีด้วยนะชีวิตที่ดีการเงินที่ดีเพราะคุณเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ใช้บนพลังงานที่ดีนั่นคือการงานและการเงินของคุณทั้งหมดเหมือนคุณเข้าใจสรรพสัตว์อะเข้าใจสรรพสิ่งมันจึงไม่ได้จำเป็นว่า ทุกสิ่งอย่างมันจะต้อง เป็นเรื่องของเงินในรูปแบบของสิ่งของตลอดไปรู้สึกว่าการที่คุณได้ใช้ชีวิตหรือได้มีแบบช่วงจังหวะของชีวิตที่ดีนั่นก็คือการที่คุณได้ซื้อชีวิตของคุณผ่านการทำของคุณแล้วไม่รู้คุณจะเข้าใจสิ่งที่วีพูดไหมนะอ่ะแล้วก็ Ace of Pentacles คุณกำลังจะได้โอกาสในด้านของการเงินค่ะคุณอาจจะได้รับข่าวสารอะไรบางอย่างเพราะนี่คือการเนี่ยมันคือการหยั่งรากและปลูก คุณมีพื้นฐานของการทำธุรกิจที่ถูกต้องนะ1 2 3 4ไม่ใช่ทางลัดเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับการงานการเงินของคุณกำลังมีโอกาสที่ดีอารมณ์เหมือนบุญเก่ามาหนุนนำด้วยนะคะพลังงานนะและนะคะ The High Priestess คุณกำลังจะมีเสน่ห์คำพูดของคุณ ท่าทีของคุณ body ของคุณกำลังสร้างการงานการเงินนะคะให้คุณจงมั่นใจในคำพูดมั่นใจใน เนื้องานหรือสิ่งที่คุณจับจงโปรโมทมันด้วยความมั่นใจจงใช้มันไปในทางที่ถูกต้องเพราะมันกำลังจะดึงดูดทรัพย์สินที่เป็นโอกาสใหญ่เข้ามาให้คุณในวันข้างหน้าด้วยค่ะสำหรับพลังงานของแรนดอมนี้นะและนะคะ Knight of Cup ว้าวกำลังจะมีคนเข้ามาดีลงานหรือเข้ามา spoil งานให้คุณอะหรือเข้ามาเป็นมวลพลังงานที่ดีทำให้คุณได้เปิด ด้านมิติของด้านการงานการเงินเพิ่มขึ้นและ3ดาบความเจ็บปวดความไม่สมหวังนะคะกำลังจะผลักนำให้คุณน่ะได้ทำการงานการเงินให้มันเข้าที่เข้าทางอะค่ะวีรู้สึกว่าตอนนี้พลังงานของคุณเปิดอะหลังจากที่มันปิด ด้วยมวลพลังงานแห่งความเข้าใจเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นการงานการเงินของคุณ หลังจากนี้นะคะจะดีขึ้นนะตาม step 1 2 3 4ตามความมั่นคงนะและตามโอกาสที่เป็นโอกาสที่ชอบธรรมให้คุณจงโฟกัสสิ่งนั้นไว้ยึดเหนี่ยวนำสิ่งนั้นไว้และสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณคุณจะกลายเป็นเศรษฐีในบั้นปลายชีวิตคุณจะกลายเป็นคนที่มีน้ำแห่งชีวิตเป็นร่มโพล่มไทรให้กับผู้คนร่ำรวยทั้งเงินทองร่ำรวยทั้งจิตใจร่ำรวยทั้งจิตวิญญาณคุณจะกลายเป็นคนที่ครบเครื่อง ที่เป็นคนที่ไม่สมบูรณ์แบบในด้านมนุษย์อะแต่คุณจะเป็นคนที่สมบูรณ์แบบที่สุดในด้านของคนที่ใช้ชีวิต เพราะว่ามนุษย์บนโลกเราตอนนี้เหมือนเขาจะสมบูรณ์กันสมบูรณ์แบบกันให้ได้เลยแต่คุณเป็นคนที่ไม่สมบูรณ์แบบจึงกลายเป็นคนที่สามารถที่จะแบบ ทำพลังงานเยอะๆได้ค่ะหรือว่าหาเงินเยอะๆได้บนความหลากหลายของชีวิตวีรู้สึกว่าคนที่ผ่านมาเจอแรนดอมในวันนี้คุณจะถูกสร้างจาก การที่คุณเคยล้มเหลวในด้านธุรกิจหรือล้มเหลวในด้านความคิดหรือสุดโต่งด้านใดด้านหนึ่งมาก่อนจนทำให้คุณกลายเป็นพลังงานที่ balance และเงินที่คุณจะสร้างเนี่ยมันจะช่วยให้คุณมีไปจนบั้นปลายชีวิตค่ะซึ่งคุณใช้ชีวิตได้อย่าง สง่างามมากๆองอาจมากๆค่ะจงเชื่อมั่น ในพลังงานของคุณเชื่อมั่นใน การอวยพรของคุณคำพูดของคุณน่ะสิ่งที่ดีๆพูดได้เลยเพราะนั่นคือมูลค่านั่นคือ สิ่งที่ผู้คนอยากจะมาซื้อเพราะว่าคุณมีความจริงอ่ะผู้คนสุดท้ายแล้วผู้คนต้องการความจริงนะคะ แล้วทุกคนจะมาซื้อความจริงจากคุณโดยที่เขาอยากให้นั่นเป็นเงินที่เขาอยากหนุนนำแบบอารมณ์ให้ด้วยเสน่ห์ด้วยให้ด้วยเสน่หาที่เป็นเสน่หาที่แท้จริงที่ไม่ได้แบบไปหลอกลวงเพราะคุณเป็นพลังงานจริงแบบนี้ค่ะ โอเคค่ะมาดูหมายเลข23การปลดปล่อยและการไถ่การเงินการงานของคุณถูกปลดปล่อยแล้วจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์พี่บอกเลยให้คุณ เตรียมถุงรับเงินเตรียมจิตใจที่จะรับการเชยชมเตรียมจิตวิญญาณที่จะได้รับสิ่งที่ดีจริงๆผ่านการฝึกฝนการถูกข่มเหง ตอนนี้คุณหลุดออกจากถิ่นทุรกันดารเรียบร้อยแล้วค่ะคุณกำลังเข้าสู่ความมั่งคั่งนะกำลังจะเป็นเศรษฐีรายย่อยแล้ว7788สิทธิอำนาจในเงินตราเห็นไหม เพราะพลังงานข้างในคุณมันดีอ่ะมันเลยสร้างการงานการเงินที่ดีคุณไม่สนใจศัตรูหรือว่าสนใจอะไรขนาดนั้นคุณสนใจนะจนคุณรู้ว่ามันมีโทษหรือ มีโทษมีผลที่ดียังไงมันเลยทำให้คุณกลายเป็นคนที่โฟกัสการงานการเงินได้อย่างเหมือนที่พระเจ้าหรือว่าพระผู้สร้างอ่ะหรือคนสร้างการงานการเงินมาเหมือนคุณมีล็อกเดียวกันกับคนที่มี mindset เดียวกันกับคนที่ประสบความสำเร็จในด้านการสร้างอ่ะเพราะฉะนั้นวีบอกเลยว่า ชีวิตของคุณมั่นคงแล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับเด็กๆได้ด้วยนะคะและ88เฮ้ยสิทธิอำนาจในเงินตรา เซฟคลิปค่ะ777นะคะความสวยงามที่เปลี่ยนจากการเจิมจากเบื้องบนรวยบารมีแล้วไม่พอคุณยังรวยด้านทรัพย์สินที่เป็นด้านไอ้นี่ด้วยอ่ะนะเลิศมากค่ะ อ่ะและนะข้อพระคัมภีร์กับแรนดอมนี้บอกว่าผู้ที่เชื่อแสวงหาและพบเราจะไม่หิวกระหายและหิวโหยอีกเลย พระเยซูประกาศว่าเราเป็นอาหารแห่งชีวิตผู้ที่มาหาเราจะไม่มีวันหิวโหยและผู้ที่เชื่อในเราจะไม่มีวันกระหายอีกเลย คุณไม่ยากจนแล้วคุณไม่ขัดสนแล้วนะพลังงานของคุณ จงรับไปค่ะโอเคครบถ้วนแล้วจะเปิดอะไรต่อนะก็ยินดีกับคนที่ผ่านมาเจอแรนดอมในวันนี้ด้วยให้เชื่อนะคะว่าคุณจะประสบความสำเร็จจริงๆการงานการเงินของคุณกำลังเบนเข็มทิศไปในทางที่ถูกต้องแล้วก็กำลังสร้างนะคะพี่บอกเลยวันข้างหน้าคุณแบบจะไม่อดตายอ่ะไม่ขัดสนนะจะได้แบบ กินอยู่บนโลกใบนี้อย่างแบบเสรีอ่ะแต่เป็นเสรีที่ไม่ใช่ไปในทางที่ผิดอะค่ะเป็นในทางที่ถูกต้องแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้อื่นด้วยนะคะวันนี้ก็ครบถ้วนแล้วสำหรับแรนดอมในวันนี้วีฝากทุกคนไปติดตามนะเพจหมอวีวิคตอรี่นะคะ หมอวีวิคตอรี่เพจลองนะคะวีเปิดเพจใหม่นะเพจเก่าโดนยึดอยู่นะคะกำลังกู้แล้วก็ฝากทุกคนนะคะมาลงเรียนคอร์สอ่านไพ่ยิปซีได้หรือนะคะมาปรึกษาพลังงานผ่านพี่ไพ่ได้นะคะรับปรึกษาผ่าน LINE แอดนะคะ MOVEE 22นะคะหมอวีนะก็วันนี้ครบถ้วนแล้วสวัสดีค่ะ